สวัสดีค่ะ วันนี้ยังง่ายๆกับยาย SOPIN จะพามาแกงไก่กับหยวกกล้วยค่ะ หยวกกล้วยคือต้นกล้วยที่ประมาณกลางๆอะค่ะ ต้นกล้วยน้ำว้าเราก็เอาไส้มันมาเนี่ยไส้มันนะไส้มันต้องเป็นประมาณนี้นะ อ่อนๆของเอ่อกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรก็ได้เหมือนกันหมดนะคะวันนี้เราอยากกินแกงกะทิโดยใช้เครื่องแกงปักใต้ตอนแรกยายก็เคี่ยวหัวกะทิลงไปก่อนนะแล้วก็เอาเครื่องแกงพร้อมเอ่อใส่กะปิลงไปเนี่ยค่ะกะปินี่ก็อย่าน้อยมากนะถ้าน้อยมากมันจะจืดชืดเราก็จะใส่เครื่องแกงปักใต้ลงไปผัดให้หอมแล้วก็ไก่อันนี้ยายใช้อกไก่ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอะตะโพกสะโพกไก่สะโพกไก่เลาะเลาะกระดูกออกแล้วก็ผัดเคี่ยวนะเคี่ยวเดี๋ยวเราก็จะมีเลือดด้วย เดี๋ยวเราก็จะมีเลือดด้วยเลือดไก่ ตอนนี้ยายผัดให้ได้ที่แล้วยายก็จะเติมน้ำเติมน้ำลงไปพอประมาณไม่มากนะคะ ไม่มากเดี๋ยวให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก่อนเติมอีกหน่อยดีกว่าเพราะว่าถ้าเดือดมากๆเดี๋ยวเราจะใส่หยวกกล้วยลงไปค่ะมันจะได้ไม่ดำนะคะอ่าให้เดือดไปรสชาติเดี๋ยวเราค่อยปรุงอีกทีหนึ่งตอนใส่หยวกกล้วยแล้วนะเราค่อยปรุงอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวยายจะเอาฝามาปิดไก่เราใส่ไม่เยอะค่ะเคยแกงกันไหมคะอันนี้แกงแบบของคนปักใต้ค่ะเราใช้เครื่องแกงปักใต้เครื่องแกงของยายก็เป็นเครื่องแกงเดียวกับทำน้ำยานั่นแหละนะเราใส่กะปิเยอะนิดนึงยิ่งแกงหยวกกล้วยมันจะทำให้จืดมากถ้าเราใส่กะปิน้อยเท่ากับแกงเหลืองเนี่ยแกงเหลืองเราใส่กะปิน้อยกว่านะตอนนี้อ่ะเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะเดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หยวกกล้วยลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปคลุกไปคลุกมาให้น้ำมันน้ำแกงมันคลุกเคล้ากับหยวกกล้วยเดี๋ยวเราปิดฝาค่ะปิดฝาแกงไม่ยากค่ะเดี๋ยวรสชาติเราก็ความเค็มเราก็เติมดอกเกลือเติมซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึงถ้าอยากให้มีรสหวานเล็กน้อยก็ใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลโตนดประมาณไม่เกินหนึ่งช้อนชานะใส่ลงไปหรือแค่ครึ่งช้อนชาก็พอ ปกติเราก็จะไม่ใส่เลือดแต่ว่ายายแกงเหมือนกับเลียนล้อเลียนแกงเขียวหวานอะแกงเขียวหวานไก่อะ หยวกกล้วยเนี่ยเราก็ทำแกงเขียวหวานก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ย เลือดก็ ก้อนหนึ่ง เท่าไหร่เองเจ็ดบาทเจ็ดบาทเองก้อนหนึ่ง เจ็ดบาทถูกมากเลย เดี๋ยวรอให้เดือดอีกหน่อยนะคะ เป็นมื้อเย็นวันนี้มื้อเย็น เนี่ยก็ไปตัดต้นกล้วยมาเมื่อสักครู่เนี่ยต้นก็ประมาณไม่เกินน่องอ่ะ ประมาณ น่องหรือต้นขาเรานี่แหละ นะ เราก็ไม่ใหญ่มากนะ ก็ประมาณ ไม่เชิงต้นขาเลยเข่ามาหน่อยประมาณนั้นนะหรือประมาณน่องประมาณนั้นอ่ะ อ่อนๆ ถ้าใหญ่แล้วมันไม่ได้แล้วข้างในถ้ามันข้างในมันกลมๆเลยอ่ะมันเป็นแผ่นเลยอ่ะไม่ได้แล้วต้องมีวงเป็นวงใบของมันเหมือนวงปีอ่ะ เราถึงจะได้ เอาละ เริ่มเดือดแล้ว คนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กะทิเราใส่ลงไปนิดเดียวนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เริ่มสลดแล้วเราก็จะใส่ กะทิลงไปอีกหน่อย ให้มันท่วมแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสค่ะ ใส่กะทิลงไป นี่แหละค่ะ กะทิก็น่าจะขวดครึ่งนะวันนี้ยายใช้อ่ะ ขวดกว่าๆ เดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใส่ จะใส่เลือดเดี๋ยวยายจะขอชิมรสชาตินิดนึงก่อน ความเค็มได้แล้วนะ เดี๋ยวยายจะใส่น้ำตาลทรายลงไปสักเล็กน้อย ประมาณน่าจะครึ่งช้อนชาพอ อ่ะพอ เอาละตอนนี้ เราจะใส่เลือดลงไปพร้อมด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปเลย อ่ะปิดฝาก่อนนะคะ ใครไม่เคยทานก็ลองลองทำทานดูนะคะ ไม่ยากเลยอ่ะ ง่ายๆ แกงกะทิ ปักใต้ใส่หยวกกล้วยกับไก่ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย สมัยตอนยายเด็กๆเนี่ยเวลาหน้านาเนี่ยเวลาก็ลงแขกเนี่ย เขาจะทำข้าวเหนียวมูนมูนแบบเค็มๆหน่อยๆนะ ก็กินกับแกงไก่เนี่ยใส่หยวกกล้วยเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ ไก่ก็เป็นไก่บ้านด้วยค่ะ แต่นี่เราซื้อไก่ ไม่ใช่ไก่บ้านค่ะ แต่ต้องเอาตรงสะโพกนะตรงสะโพกมันจะได้ไม่ ไม่ยุ่ยเกินไป ยิ่งใส่ตีนไก่ยิ่งอร่อยนะเนี่ยแต่ว่าวันนี้ยายไม่ได้ซื้อมา เนี่ยก็ได้แล้วมั้ย ได้แล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนิดนึง แต่อย่าลืมว่าน้ำในหยวกกล้วยมันก็ออกนะเนี่ย อืมอาจจะไม่ต้องเติมเดี๋ยวยายชิมอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วนะ อืม รสชาติโอเคเลยสุดยอด สุดยอด เดี๋ยวยายจะเติมน้ำสักนิดนึง ที่จริง แกงอันนี้เราจะกินกับขนมจีนก็ได้เหมือนกันนะ เอาละใช้ได้แล้วเสร็จเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกะทิเหลืออยู่หน่อยนึงใส่ไปให้หมด อ่าโอเคเลย ทำทานกันไม่ยากค่ะแกงไก่ใส่หยวกกล้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทำทานกันนะคะอร่อยแน่นอน สุขภาพแข็งแรงกันนะคะสวัสดีค่ะลองดู